สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มีข่าวน่าสนใจนะคะ ในส่วนของการมอบการช่วยเหลือเป็นบ้านให้กับผู้ที่ประสบอัคคีภัย และมีข่าวความน่าสนใจของคณะวุฒิอาสาคลังสมองจังหวัดลพบุรี สืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อันทรงคุณค่าสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวแวดวงการทหารค่ะ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษร่วมกับศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือผู้ที่ประสบวาตภัย ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ภายหลังจากเกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มและฝนตกหนัก ในพื้นที่ตัวเมืองลพบุรีในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงโค่นล้มหลายแห่ง สายไฟฟ้าขาดและไฟฟ้าดับบริเวณกว้าง ทั้งในตัวตลาดและพื้นที่โดยรอบหลายตำบล ส่งผลให้ประชาชนนับกว่าพันครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก โดยล่าสุดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมด้วยยานพาหนะของหน่วย จากกรมรบพิเศษที่สองค่ายเอราวัณร่วมกับกำลังพลโรงงานต้นแบบและวิจัยการผลิต ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ค่ายจิรวิชิตสงคราม จังหวัดลพบุรี รวมกว่า สามสิบ นาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี เข้าให้การช่วยเหลือคณะครูอาจารย์วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว ซึ่งถูกพายุพัดหอบเอาหลังคาอาคารเรียน ปลิวกระจัดกระจาย เสาไฟฟ้าต้นไม้ใหญ่ต่างล้มโครงสร้างหลังคาถล่มล้มหลายจุด และทับรถยนต์ปิกอัพสามคัน รถเก๋งสองคัน และรถตู้หนึ่งคัน ตลอดจนอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนต้องเลื่อนการเปิดการเรียนการสอนออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งจากเดิมจะทำเปิดการเรียนภาคหนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเลื่อนต้องเปิดการเรียนภาคหนึ่งเป็นวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก โดยเจ้าหน้าที่ทหารทั้งจากสองหน่วยงานได้บูรณาการร่วมกันเป็นวันที่สองเพื่อทำการรื้อสอรื้อถอนซากปรักหักพังโครงสร้างหลังคาโดมอาคารอเนกประสงค์กระเบื้องหลังคาอาคารเรียนและตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงอย่างหนักพัดหักโค่นลงมาแบบถอนรากถอนโคนจำนวนกว่าสิบต้น ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการ สี่ถึงห้า วันเพื่อเร่งปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่เฉพาะบางส่วนให้แล้วเสร็จก่อนก่อนที่จะเปิดการเรียนการสอนในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะคุณผู้ชมคะมันที่ข่าวของ วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรีค่ะจัดประเพณีสงกรานต์และจัดพิธีสถาปนาวุฒิอาสาคลังสมอง
ครับ ครับ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาพลเอกธนศักดิ์เก่งถนอมม้าประธานที่ปรึกษาพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์ปนาถกุลประธานวุฒิอาสาธนาคารคลังสมองจังหวัดลพบุรี ได้นำคณะทำงานร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์เพื่อเป็นการรักษาสืบทอดประเพณีไทยและเป็นสิริมงคลกับคณะทำงานวุฒิอาสาคลังสมองหลังจากที่สรงน้ำพระแล้วได้จัดประชุมเพื่อการสถาปนาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ได้รวบรวมบุคลากรในหลากหลายสาขาอาชีพซึ่งมีความชำนาญงานในแต่ละด้านให้เห็นถึงการอนุรักษ์ไว้มีทั้งด้านการศึกษาการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมอาชีพท้องถิ่น นับว่าเป็นภูมิปัญญา มาตั้งแต่บรรพกาลที่ยังคงเป็นมรดกตกทอดให้นุชนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้ได้ได้มีการมอบ ภารกิจของแต่ละสาขาเป็นแผ่นไวนิลเพื่อนำไป เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ต่างๆให้ประชาชนได้ทราบถึงการทำงานในแต่ละส่วนของวุฒิอาสาธนาคารสมองโดยเฉพาะในส่วนของผู้บุกเบิกทั้งในด้านของการแสดงโขนลิงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือจะเป็นโครงการธนาคารน้ำใต้ดินหรือจะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้มีบุคลากรในกลุ่มของวุฒิอาสาคลังสมองซึ่งในแต่ละสาขาอาชีพนั้นล้วนแล้วแต่เคยได้ทำงานซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในด้านของสาขาอาชีพที่หลากหลายได้มารวมตัวกันสำหรับวุฒิอาสาธนาคารสมองนั้นจะมีการจัดประชุมกันทุกๆสองเดือนในพื้นที่ของสมาคมพลร่มไทยเพื่อให้เห็นความคืบหน้าและการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมในการที่จะอนุรักษ์สานต่อและสืบทอดในเรื่องของมรดกทั้งทางวัฒนธรรมประเพณีอันสวยสดงดงามของไทยไว้ด้วย
ครับ ครับ ต่อเลยครับ โชติเจ้าคณะอำเภอ โคกเจริญ นะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์นะครับวัด พระเจริญภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กล่าวตามครับ โยโทโส ครับในนี้ท่านพลเอกธนศักดิ์เกศขนมมาประธานที่ปรึกษา ถวายนำสงฆ์ พระเดชคุณหลวงพ่อทั้งสี่รูปนะครับถือว่า เป็นปัง ปินัสสันตุ โทษอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิด คิดล่วงเกิน ในพระรัตนตรัย โชติเจ้าคณะอำเภอ โคกเจริญ นะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์นะครับวัด พระเจริญภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กล่าวตามครับ โยโทโส ครับในนี้ท่านพลเอกธนศักดิ์เกศขนมมาประธานที่ปรึกษา ถวายนำสงฆ์ พระเดชคุณหลวงพ่อทั้งสี่รูปนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับนี่เป็นเทปที่สองนะครับที่ผมบันทึกไว้นะครับ เรื่อง อ่า หัวรายการของเราก็คือเสียงประชาชนคนลพบุรี เสียงประชาชนคนลพบุรีนะครับจัดโดยชายร่างอ้วนเมื่อก่อนนามปากกาผมคือชายร่างอ้วน แล้วก็นั่งแท่น นะครับพระนารายณ์นั่งแท่น ที่นี่ลพบุรี นะครับ ก็เยอะนะ เราก็ทำด้านหนังสือพิมพ์มาก็ พอสมควรนะครับ ต่อรอต่อมาก็มาทำเคเบิลกันก็เลยทำตรงนี้ ก็ ในวันนี้ครับเวลาเราน้อยนะครับเราคงจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อยาเสพติด ยาเสพติดตอนนี้ระบาดมาก ในลพบุรีบ้านเรานะครับ ยาเสพติด เมื่อก่อนน่ะแพงสุดคือเม็ดละสามร้อยห้าสิบ คุณรู้ไหมยาเสพติดตอนนี้ณวันนี้วินาทีนี้ เม็ดละเจ็ดสิบ หกสิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็มีนะ แล้วการส่งนี่ขี่รถมาให้เลยถึงที่เลย ประชาชนเนี่ยหาเงินได้วันหนึ่งสามร้อยอ่ะอย่างอย่างดีนะ และแรงงานรายวัน เจ็ดสิบบาทนี่เรื่องเล็กเลย เพราะงั้นต่อไปในอนาคตก็ติดกันเบิร์นเลยสิครับ ต้องดูแลได้แล้วนะครับอย่าปล่อยให้มันเยอะขนาดนี้และช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ รัฐบาล มันเป็นช่วงเกียร์ว่าง ไม่เต็มที่ ขับเคลื่อนไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลบ้านเมืองได้ต้องมีจิตสำนึก คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด ประชาชน นะครับ ถ้าหมู่บ้านไหน อำเภออะไรจังหวัดอะไร อยากจะให้ผม ไปบรรยายวิถีการสู้ยาเสพติดอย่างไร นะครับ ที่พอที่จะ ช่วยรัฐบาลช่วย รัฐได้ ภาครัฐได้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้และตัวเองปลอดภัย ถ้าข้อมูลจากที่ผม ที่ได้ประสบการณ์มา แล้วก็ รู้มานะครับ พอมาประยุกต์ใช้ได้ ผมก็ยินดีไปให้นะครับ ยาเสพติดเนี่ย ตอนนี้มันแพร่ทั้ง ตามตำบล ตามหมู่บ้าน นะครับ ทุกอเมนูในจังหวัดลพบุรี ถามว่า ยาเสพติด ทุกวันนี้เด็กนะครับเอ้ยมึงเคยลองยายัง ไม่ได้ลองเฉยครับ ผู้ใหญ่เนี่ยก็มัวแต่ดิ้นรนหากินกัน หาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวกันคือผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ แต่ไม่มีเวลาดูแลลูกเต้า อาชีพครูเหมือนกัน ลูกครูส่วนใหญ่ก็เกเหมือนกัน เพราะไม่มีเวลาดูครูต้องไปทำคอสหนึ่งคอสสองอะไรต่างๆมากมาย กิจกรรมต่างๆมากมายมีเต็มมือไปหมดนะ บางที บางคนนะฮะ ไม่ได้นอนแต่เช้าต้องไปสอน ก็มีเยอะนะ นี่ครูชีวิตครูไม่เหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างมันรัดเข้ามาหมดให้แต่ชีวิตต้องสู้มันเป็นยุคชีวิตต้องสู้จริงๆอย่างที่เขาพูดกันรัฐบาล สื่อออกมาหรือว่า หน่วยงานสื่อออกมาว่า คนหนึ่งคนในยุคนี้ จะไม่มีอาชีพเดียวต้องมีอาชีพเสริม ถึงจะพอกินครับ ยุคเงินเฟ้อกำลังเข้ามากระทบอย่างแรงไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ต่อไปคนเราเนี่ยทำเสร็จปุ๊บกลับจากที่ทำงานมาก็ต้องมาหาอาชีพอื่นเสริมผมยังหาเสริมในตอนนี้นะครับ ก็ ดิ้นรนกันไป แต่ยาเสพติดเม็ดละเจ็ดสิบบาทเนี่ยผมอยากให้ ให้ทุกคนน่ะตระหนักได้แล้วนะครับ บ้านเรานะ ไม่ต้องไป แซะไปโทษใครเขานะว่าเอ้ยคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ มันมีทั่วแล้วครับ ยาเสพติดคนค้าขายก็มีเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้น จากเม็ดละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ ลดลงมาเหลือเม็ดละ เจ็ดสิบบาท พร้อมส่ง คุณคิดเอาว่ามันขนาดไหนนะฮะ โทรสั่งกันปั๊บวิ่งรถมาปั๊บส่งปั๊บไปเลย แล้วพวกนี้ฉลาด คุณซื้อห้าเม็ดสามเม็ด สองเม็ดมันมาส่งถึงที่ แต่พอตำรวจเข้าจับกุม ก็ได้ยาแค่สามเม็ด เป็นผู้เสพครับ ซึ่งโทษน้อยน้อยสุดละเพราะฉะนั้น เราต้องหาทางที่จะกำจัดพวกนี้นะก็เหนื่อยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเหนื่อยมาก ที่จะต้อง ลำบากในเรื่องนี้ นะครับตำรวจที่ดีก็ดีมากเลย ก็มีตำรวจบางคนหนึ่งในร้อยฮะ หนึ่งในพัน ที่ไปยุ่งกับยาเสพติดก็มีครับ รู้ครับรู้ ยุ่งจน ครอบครัวพัง เราก็เห็นอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้ ผมยังสู้อะไรมากไม่ได้เพราะว่ายังเจ็บอยู่ พอลุกขึ้นนั่งได้ก็ใช้ปากสู้ก่อน แล้วก็ลงไปสืบไปดูสถานการณ์ต่างๆเรื่องยาเสพติด มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านมีเบาะแสหรือมีอะไรต่างๆนะครับท่าน ท่าน ลงใน เฟซบุ๊ก ไปเลยครับคุยกับผมได้หรือมีข้อคิดต่างๆลงมาคุยกันผมจะบันทึกข้อความต่างแต่ต้อง ไม่ใส่อารมณ์แล้วก็ ไม่ด่าใครนะครับคืออย่าไปด่าแม้แต่ตัวผมนี่ก็อย่าด่านะครับ ถ้า ผมทนได้ผมทนเพราะผมไม่รู้ว่าใครจะโทรเข้ามาหวังดีประสงค์ร้ายก็มี บางทีก็พวกยาเนี่ย หรือลูกสมุนของยาเนี่ยจะโทรมาแกล้งผมต่างๆนานา ผมไม่กลัวครับนะมาอยู่ตรงนี้แล้ว สู้มานานแล้ว ยี่สิบสามสิบปีแล้ว ก็ ลุกมาสู้สู้ได้ก็สู้พลาดก็ติดคุก เพราะไอ้พวกนี้จ้องอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือพวกเราส่งข้อมูลมานะครับ ในเฟซนี้ หรือ ส่งเบอร์โทรมาให้ผมโทรกลับหรือคุณโทรกลับก็ได้ เราคุยกันหรือมาหาที่บ้านก็ได้นะครับ ยิ่งมาหาที่บ้านได้ดีเลย แต่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเรามาคุยกัน อยากจะให้ ยาเสพติดมันน้อยลงนะครับแล้วก็ หมดไปคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าหมด ยุคยาไอยาอียาบ้า หมด น้ำแข็งสเก็ตอะไรต่างๆเนี่ยหมด เดี๋ยวก็มีตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เราจึงบอกไว้ตรงนี้ว่า เราต้องช่วยกัน ถึงแม้บางทีความยุติธรรม เราจะน้อยใจบ้าง แต่ก็ต้องฝืนนะครับ ความยุติธรรม บางครั้ง มันก็ ทำร้ายเราได้เหมือนกัน กล อำนาจเงินกล อำนาจ มืด มันยังปกคลุมลพบุรีแล้วนะเพราะงั้นช่วยกันนะครับเราช่วยกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหรือคนที่ และเป็นกบดีของบ้านเมืองก็หันมาช่วยกัน มาจับมือกับผมได้ครับผมไม่ได้โกรธท่าน มาบูรณะบ้านเมืองเอาความรู้ของท่านที่มีอยู่มาผสมแล้วก็ช่วยกันนะครับ ให้บ้านเมืองเราสะอาดขึ้นวันนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ ก็ฝากรายการ เสียงประชาชนคนลพบุรีไว้ด้วยครับกับชายร่างอ้วนหรือ Narongsuk พานอากาศไว้ตรงนี้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับวันพุธครับ
ขอขอบคุณขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนรายการ ดร.อัครเดชจำเดิมผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี คุณวิเชียรศรีแต่งผู้จัดการอู่ช่างกลิ้ง คุณดรุณีรุ่งศรีทองร้านสำริดไฟฟ้า คุณสิริชัยอัมพรผู้บริหารงานร้านสกายเวย์ คุณกันนิกามัคคสถิธรผู้บริหารศูนย์สัมมนาจัดเลี้ยงมนนิพา โรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์ลพบุรี ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดทั้งหมดของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ